ดีเถอะวะ โดนจนได้แหละ ขยับอยู่หลายตัวครับผมกัดผิดกัดถูกอยู่แต่ก็โดนจนได้ครับ เป็นเจ้ายักษ์ยางครับผมเต็มปากอาญาเลย เฝ้าเอาตามแนวน้ำตื้นๆนะหลมมันก็ออกมากัดครับเลือดสาดเลยเห็นไหม แดงแป๊ดเลย ฝากไว้ด้วยครับผมเจ้ายักษ์ยางครับเนี่ยครับ โอเค อีกหนึ่งแต้มสวยงามครับผม สุดยอดมากครับเดี๋ยวลองดูกันต่อนะวันนี้ทั้งฟ้าทั้งฝนเลย <laughs> ได้อยู่นะครับก็ ของน้ำมันน้อยๆก็เก็บปลาช่อนก่อนนะครับเดี๋ยวตอนเย็นไปตีชะโดกัน สุดยอดครับผม แดงแป๊ด